สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับเกม Don't Starve Together นะครับ ก็เป็นเกมต้อนรับวัน halloween นี้ก็ ยังไงต่อ
นะ แต่ตอนเนี้ยนะเรา เปิดมาช้า
กันนะ แต่ตอนเนี้ยนะเรา
ใช่ ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ
เปิดมาช้า ก็เลยมืดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงแล้วก็เก็บของตามเขาไปแหละ
เพราะฉะนั้น
ความจริงแล้วเกมเนี้ยมันมีอะไรเยอะแยะมากเลยแต่ว่า
แล้วเราก็เป็นพี่น้องฝาแฝดเห็นเปล่าเหมือนกันเปียบ
ความจริงแล้วเกมเนี้ยมันมีอะไรเยอะแยะมากเลยแต่ว่า
แป๊บนึงเราตัดต้นไม้ก่อน
คราฟเลยปะนี่ไงขวาน
แป๊บนึงเราตัดต้นไม้ก่อน
พักหวานเลยเดี๋ยวตอนคืนเราไม่มีนี่กัน
ตึ๊ดตึ๊ด พักขวัญเลยเดี๋ยวตอนคืนเราไม่มีนี่กัน
แล้วผลไม้ต้องเก็บเอาปะไอ้ลูกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
มันเป็นเหมือน sapling แบบ ต้นอ่อนอะจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้
มันเป็นเหมือน sapling แบบ
อ๋อปลูกคืนดีกว่า เอา
ต้นอ่อนอะจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้
ปลูกสิ ปลูก
ปลูกคืน
เอ้ยนี่ไงเบอร์รี่เก็บเบอร์รี่ก่อน
โอเคเก็บฝากเผื่อเก็บเผื่อได้ เดี๋ยวทำแคมป์ให้
โอเค เก็บฝากเผื่อเก็บเผื่อได้
เฮ้ยไก่ไก่ไก่
เดี๋ยวทำแคมป์ให้
ฆ่ามันได้ปะ
ไหนไก่นะ
มันวิ่งไปละ
ไหนไก่นะ
ฟาวเดอร์
โอเค
หวังว่าเราจะไม่หลงนะ
เดี๋ยวใกล้ใกล้มืดแล้วมาตรงกระเป๋านะ
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เดี๋ยวใกล้ใกล้มืดแล้ว
แรกเราจะตั้งค่ายแถวบ้าน
มาตรงสปานะ เดี๋ยวคืนแรกเราจะตั้งค่าแถวบ้านก่อน
เฮ้ยไก่ไก่แจ้วะเนี่ย
เราชอบ
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยมาเก็บเบอร์รี่อยู่เนี่ย มีต้นไม้วิเศษด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ขอตัดก่อนแล้วกันไม่รู้เป็นต้นไม้อะไรสีแดง
ไบโอมใหม่
ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันน่าจะดีอยู่
ไบโอมใหม่เลย
นี
ต้นเดียวเอง่เหรอ
เนี่ยมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วเข้าไปได้ปะ
ต้นเดียวเองเหรอ
ไม่มันไว้สำหรับตกปลามั้งนะ
ไม่มันไว้สำหรับตกปลามั้งนะ
เก็บหญ้าก่อน เอื้อเอื้อเอื้อ
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้กันมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
เออใช่
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้กัน
ตั้งแคมป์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 
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
ตั้งแคมป์เลยตั้งแคมป์เลย
โอเค อ้าวมาตั้งนานไม่ได้ แป๊บนึงโอเค
เอา
โอเค
ตั้งนี้ได้
อ้าวทำไมตั้งนานไม่ได้
ฮัชชะ
แป๊บ
แปง
งอ
นึงโอเคตั้งนี้ได้ ฮัชชะ
โอ้ยมืดพอดีมืดพอดีมืดพอดี
แปง
เอางองอเก็บหญ้าก่อน เฮ้ยอย่าออกไปไกลเนี่ยมันตาย
ไม่จะเอาไม้ไว้สำหรับทำเป็นเชื้อเพลิง
เออใส่ตอนนี้เลยเลยได้ปะ
ไม่จะเอาไม้ไว้สำหรับทำเป็นเชื้อเพลิง
เอาขึ้นอะไรมามันขึ้นอะไรมา
ได้ได้
โอเคใส่ ใส่ใส่ใส่
เหมือนเฮ้ย
มี
โอเค
เหมือนหิวอะ เหมือนตัวละครเราจะ
เหมือนอุ๊ย
มีเนื้อมาให้นะ
เหมือนหิวอะ
ใช่
เหมือนตัวละครเราจะ
สี่ชิ้น
มีเนื้อมาให้นะ
คุกเลย เอามาปรุงเลย
คุกเลยคุกเลย เอามาปรุงเลย
สองชิ้นพอปะ
เหมือนสองพี่น้องทำอะไรอยู่นะอุ๊ยอุ๊ยคืออะไรเนี่ย
เหมือนสองพี่น้องทำอะไรอยู่นะอุ๊ยอุ๊ยคืออะไรยาก
เออมันแสงอะไรอ่ะ UFO เหรอ
มันคืออะไร
รู้อ่ะ
อ้าวเช้าแล้ว
โอเค
งอ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วไฟอ่ะไม่น่าใส่เชื้อเพลิงเยอะเลยเปลือง
โอเค
<laughs>
เก็บดอกไม้มั่ง
งอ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 
นั่นน่ะ เก็บดอกไม้มั่ง
อะไรอ่ะอ๋อ หลอดน้ำเปล่า
แยกย้ายแยกย้าย
อันนึงกดเงินเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
แยกย้ายหาไม่เจออีก
หลอดน้ำเปล่าไป
ไม่ต้องแยกแยะหรอกไปด้วยกัน
ไม่ต้องแยกย้ายหรอกไปด้วยกันเนี่ยแหละ
มันมีบ้านปะมันมีสร้างบ้านได้ปะ
มีได้แต่ว่าไม่เคยเล่นไปถึงจุดนั้นเลย
มีได้แต่ว่าไม่เคยเล่นไปถึงจุดนั้นเลย
เราต้องถือนี้ไว้เตรียมพร้อมสู้ตลอดอยู่แล้ว นี่อะไรอ่ะ
เราต้องถือนี้ไว้เตรียมพร้อมสู้ตลอดอยู่แล้ว
ไหน
นี่อะไรอ่ะ
หลุมอุกกาบาตเหรอ
Something like live down here มีบางสิ่งอาศัยอยู่ที่นี่
Something like live down here มีบางสิ่งอาศัยอยู่ที่นี่
เข้าไปดู สักพักแมงมุม แล้วหมวกยูนิคอร์นมันทำอะไรได้
บ้า
ป้องกันเราไง
แค่เนี้ยนะ
น่าจะนะ
ป้องกันอุกกาบาตตกใส่หัวจะได้ไม่มึน
ป้องกันเราไง น่าจะ
ปะ ลองไปแล้วดูข้างล่าง
เฮ้ยขอตัดต้นนี้ก่อน
โอเค
ปะ
เก็บดอกไม้ก่อน
ลองไปแล้วดูข้างล่างกันเผื่อมี
รู้สึกความหิวจะลด
โอเคเดี๋ยวเก็บดอกไม้ก่อน
ยาเพิ่มเยอะเชีย
รู้สึกความหิวจะลดกิน อุยยะเพิ่มเยอะเชีย
เดี๋ยวกินดอกไม้ก่อน
อะไรอ่ะ This is not food fit for warrior
มันไม่กินดอกไม้อ่ะ
อะไรอ่ะ This is not food fit for warrior
งงเลย กินเลือกจัง
มันบอกว่ามันไม่ใช่อาหารสำหรับนักรบ
อ๋อ ไวกิ้งปะวะแครอทอะ
มันบอกว่ามันไม่ใช่อาหารสำหรับนักรบอ่ะ
แครอทก็ไม่กินสงสัยจะกินแต่เนื้อ ใช่กินแต่เนื้อแน่นอนเลย ว่าแล้วเชียวดูมันเคี้ยวดิ
งั้นเราเลือกตัวผิดแล้วล่ะ
<laughs> เออ ไอเราก็นึกว่ามันเป็นไวกิ้งพิชิตมังกร
งั้นเราเลือกตัวผิดแล้วแหละ ไม่ไหว
เบอร์รี่มันกินไหมนะ
แล้วเบอร์รี่อ่ะกินไหม
เดี๋ยวเบอร์รี่ไม่กินมันกินแต่เนื้อแต่มันเอาเนื้อมาให้ไง
แล้วเบอร์รี่อ่ะกินไหม
น่าเออ
ไม่รอดไม่รอดแน่นอน
ไม่รอดแน่นอน
น่าเออ
ไม่กี่คืนคงต
ไม่รอดแน่นอน
เอาแล้วเราจะไปหาเนื้อมาจากไหนอะ
ไม่กี่คืนคงต้อง <laughs> เดส
ฆ่ากาได้ปะ แล้วเราก็เห็นไก่ด้วยอะไก่ตัวเบ้อเริ่มเลย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่เคยเล่น
เขาเรียกว่าไก่อะไรว่าไก่งวงเหรอ
ไหนลองฆ่า ฆ่า
กระต่ายกระต่ายฆ่าเลย
กระต่ายฆ่าไม่ทันมันต้องใช้กับดัก
โอ้ย
นี่ชอบต้นไม้
โอ้ยต้นไม้อย่างสวยอะฤดูอะไรวะน่ะ
กระต่ายฆ่าไม่ทันมันต้องใช้กับดัก
ไปอมใหม่
พี่ชอบต้นไม้นี้อ่ะ
อืมกินแต่เนื้อเหรอเนี่ย
ไปอมใหม่
กินแต่เนื้อ เอาไง
กินแต่เนื้อ
เล่นไม่เป็นด้วย
อ่ะแล้วมันก็เป็นตัวละครอัปเดตมาด้วยอ่ะ
เอาไงดี
ไม่รู้อ่ะมันยังไง
เล่นไม่เป็นด้วย
บอกตามตรงไม่เคยเล่นมา หลังจากตอนนู้นเมื่อประมาณหลัก
เออแล้วก็ บอกตามตรงไม่เคยเล่นมา
ไม่ได้เล่นเป็นปีอ่ะ
หลังจากตอนนู้นเมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วไม่เคยเล่นเลย
ไงดีอะ
มันต้องมีวิธีอะไรเรามีเนื้ออีก
เอาไงดีอะ
ตั้งสองชิ้น <laughs> แต่เนื้อมันก็เพิ่มเยอะอยู่ใช่ปะกินเข้าไปอ่ะ
เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเก็บเบอร์ดี้
เออ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเก็บเบอร์รี่แล้ว
เออ แล้วยังไงน่ะกับดัก อืม อันนี้คือ
เย
ไฟ้
ได้เนื้อนี่มา
ทำยังไงอ่ะ ฆ่าเหรอ
เย้ได้เนื้อนี่มา
อ๋อนี่มันไล่นี่
ดี
กด F อ่ะ
กด F
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
กด F อ่ะ เมื่อกี้ลองตี
เดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวลอง
ได้ไหมอ่ะ
ว่าเนื้อกระต่าย
อืมอืม อืมอืม
เดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวลองกินดูดิว่าเนื้อกระต่ายเนี่ยมันจะกินได้ไหม
หรือว่าจะลองกินตอนนี้ เฮ้ยเนื้อกระต่ายกิน
หรือว่าจะลองกินตอนนี้เลย
กระต่ายกินเนาะเอาแล้วเก็บยังไงทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยเนื้อกระต่ายกิน
ก็ ไม่รู้ว่าอุ้ย ดักเลย
ก็
อ๋อ
ไม่รู้ว่าอุ้ย
เดี๋ยวเราคราฟอาวุธยังไงอันนี้มีแต่เสียมมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ
ดักเนี่ย ความมืดจริง
ไม่ก็มันมีอาวุธมาให้กับเราแล้วนะ
อ๋อไอหอกอะไรนั่นน่ะเหรอ
ไม่ก็มันมีอาวุธมาให้กับเราแล้วมั้ย
เราลองฆ่าไอ้เนี่ยให้ได้
เออ
อ๋อแปลว่าหอกมันเอาไว้สำหรับฆ่าเนื้อโดยเฉพาะล่าเนื้อโดยเฉพาะเลย
เราลองฆ่าไอเนี่ยให้ได้
ไม่ใช่ล่าเนื้อเอาไว้สำหรับต่อสู้อะ
แล้วจะเอาไง
ไม่ใช่ล่าเนื้อเอาไว้สำหรับต่อสู้อ่ะ โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
อ้าว แล้วก็หาย
โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
โผล่ขึ้นมา
โผล่ขึ้นมาเร็ว
โผล่ขึ้นมา
ต้นไม้บัง
ยา เย่
โผล่ขึ้นมาเร็ว
อ่ะเอาไป
ยา เย่ อ่ะเอาไป
เย้เฮ้อเฮ้อ
ดอกไปต้องดอกไปให้สองอันนะเมื่อกี้
อ่า
ดอกไปต้องดอกไปให้สองอันนะเมื่อกี้
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
มืดแล้วมืดแล้ว
มืดแล้ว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 เร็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 ว
อุ้ยอุ้ยมืดแล้วมืดแล้ว
ทำยัง
โอ้
โอ้ยทัน
ยเกือบไม่ทัน ลืมดูเวลา
โอ้ยโอ
เกือบไม่ร้อดแล้ว
ยเกือบไม่ทัน
โอเค
<laughs> ลืมดูเวลา
เดี๋ยว พี่ช่วยตัดไม้รอบๆให้หน่อย
เออ
โอเคสัก แค่อันเดียวพอ พี่ช่วยตัดไม้รอบๆให้หน่อย
พี่อย่าเพิ่งกิน เนื้อตุ๋นเมื่อกี้นะ
อืม
พี่อย่าเพิ่งกินไอ
อุ้ยอุ้ยเราจะเดินไปไหนแล้ว
เนื้อตุ๋นเมื่อกี้นะ
นี่ไม้
แล้วนี่มันจะกิน
ปลูกคืนด้วย รักธรรมชาติ
แล้วนี่มันจะกินไหม
นี่เขาเรียกว่าคนดีเข้าใจปะ
This is not food for warrior เรื่องคือตัวนี้แม่
Not
ง
this is not food
หยาบหน่อยแกรกหยาบ
for warrior
ไม่ใช่
เรื่องคือตัวนี้แม่ง หยาบหน่อย drag หยาบไม่ใช่
เราน่าจะเอาตัวที่เรารู้จักเนาะ <laughs> มาเอาตัวแบบนี้กินเนื้ออีกนี่ง่ายสิ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
นั่นเหรอ
โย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 
ปะ หากินกันออกหากินอรุณเบิกฟ้า
ปะ
นกกาโบยบิน
หากินกันออกหากิน อรุณเบิกฟ้านกก
ลงแล้ว
อยากไปบ้านหมูอ่ะ
าบ
เราหาไม่เจออ่ะเราต้องไปตรงนู้น
หลงไหมเนี่ย เราลอง
หักขวาตัว
เราหาไม่เจออ่ะเราต้องไปตรงนู้นนี่
อรุณเบิกฟ้า
หัก ขวาเล่นตัว
นกกา อย่าลืมเจอของกินอะไรก็อันนี้ได้
อรุณเบิกฟ้านกกา
เนี่ยเราต้องอุ้ยนี่ไงแถวนี้
อย่าลืมเจอของกินอะไรก็อันนี้ได้นะ
รูมันทั้งนั้น
เนี่ยเราต้องอุ๊ยนี่ไงแถวนี้รูมันทั้งนั้นเลย
โอ้ตอนนี้เราไส้บี้หมดแล้วนะดูดิ
เฮ้ยลืมดูเลย
เดี๋ยวนะ
อ่ะแล้วเนื้อเราเนื้อดิบทั้งนั้นเลย
เฮ้ย ลืมดูเลย
เอาแล้วเมื่อคืนไม่ปรุงอ่ะ
ลื ม
เอาแล้วเมื่อคืนไม่ปรุงอ่ะ
กินไม่ก่อนก็ได้ จะตายก็ตาย นะครับ
เอากินไว้ก่อนก็ได้เฮ้ยกระต่ายกระต่าย
โอเค
ตายซะตายซะตายซะ
หนึ่งสองสาม
กินดีกว่า
ตายซะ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 
ตายซะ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 
ตายซะตายซะ
เอากระต่าย
ตายซะตายซะ
เออกระต่ายฆ่ามัน
ทำไมมันตายยาก
ฆ่ามัน
ทำไมมันตายยากจัง
แอคแท็กทำไงวะ
ทำไมพี่ไม่เอาตัวอื่นเนาะมาแย่งตัวแดงทำไม
อยากแย่งอะ
ทำไมพี่ไม่เอาตัวอื่นเนาะมาแย่งกับตัวแดงทำไม
ทำไมเราฆ่ามันไม่ได้อะ
ฆ่าเผื่อด้วยไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
ฆ่ายากมากเลยอ่ะ
ฆ่าเผื่อด้วยไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
นี่ไงกระต่ายเจอละเจอละ คลิกซ้ายใช่ปะ มันหนีอะมัน
กด F ก็ได้กด F ก็ได้
กด F
เออ กด F ก็ได้กด F ก็ได้
วิ่งเร็วจัง เฮ้ย ไปไหน อือหือ
ไปไหน
ล่ากระต่าย อยากจะเล่นฮอนเลย
ไปไหน
เย้ตาย ได้มาหนึ่งชิ้นโอ้ my
เย่ตาย ได้มาหนึ่งชิ้นโอ้ my god
ผีเสื้อกินได้ไหมเนี่ย
มันลงหลุมหมดแล้วอันนี้นี่
โอ้โหมันลงหลุมหมดแล้วอันนี้นี่ข้างบน
โอ้
นี่ไง
อย่าเพิ่งลงลุกอย่าเพิ่งอ้าว้
โอ
ฆ่ามันเลย
อย่าเพิ่งลงหลุมอย่า
ลงลุก
เพิ่งอ้าว
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
อย่า เพิ่งลงหลุม
ฆ่ามันเลย โอ้ยเอ้ยฆ่ามันฆ่ามันคิวมันคิวมันคิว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  หนีเหรอหนีเหรอ ไอ้บ้าไม่ฆ่ามาแล้วหนีขนาดนี้ อุ้ย โอ้จอด
โอ้เลยโคนะ
แล้วผ่านไปกี่คืนแล้วนะ2 คืนแล้วใช่ปะ
น่ารัก
เราอยากลองคราฟของรู้มั่งอ่ะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มี น่ารัก
เฮ้ย
น่ารักไหมล่ะ
มงกุฎดอกไม้
น่ารักไหมล่ะ
เฮ้ยเราอยากคราฟของมั่งคราฟไม่เป็น
ยื่นแล้วมาตายตายตายโอเคแต่
เอาฆ่าตอนไหน
ยื่นแล้วมาตายตายตายโอเค thank you
เนี่ยวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องการทองหนึ่งไม้หนึ่งแล้วก็หินสี่ หรือเปล่า เอ้ยไม้14นี่ว่ะ อ๋อไม้สี่ไม้สี่ ไม้สี่แล้วก็หินสี่
แล้วไม่หาอะไรกินหรอ
อุ้ยสองตัวเลย
แล้วไม่หา
เฮ้ยจะผ่านคืนที่สามแล้ว
อะไรกินแล้ว น้องกระต่าย
อืม
อันนี้คุกได้ด้วยเหรอ พี่
อืม
อะไร
อันนี้คุกได้ด้วยเหรอ
ไอผลของต้นไม้ที่เราตัดเมื่อตะกี้
เฮ้ย
ได้ด้วย
ไอผลของต้นไม้ที่เราตัดเมื่อตะกี้
เออจริงด้วย
คุกได้ด้วย
ก็เท่านั้น มันก็ไม่กินอยู่ดี
ไม่หรอ
เฮ้ยกบฆ่ากบกันดีกว่า
อะไร
ฆ่าได้ไหมน่ะ
เราต้องเก็บนี่ก่อน
มันก็ดรอป
ยา
อ้าวเวนฆ่า
ปะ
ได้
เราต้องเก็บนี่ก่อน
เฮ้ยได้อะไรมา
ยา
อ๋อได้ขากบ โอ้โหขากบ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเห็นว่า
ตรงไหนตรงไหน
มันอยู่ใต้ดินตรงไฟไหมอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเห็นว่าเห็นว่า
ไม่ทันได้ดู
มันอยู่ใต้ดินตรงไฟไหมอ่ะ
โอเค อาหารที่มันไม่กินก็ ทิ้งไว้
โอเค อาหารที่มันไม่กินก็
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ทิ้งไว้
เออแล้วก็หิวเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ไหวแล้วหิว
นี่ไงมีเงินกินเงินกินก่อน
โอ้โหเพิ่มนิดเดียวแน่เห็นว่า นั่นน่ะเหมือนเป็นเงาด้านล่างอ่ะเห็นนะ
โอ้โหเพิ่มนิดเดียวแน่เห็นว่าเห็นว่า
อืม
แน่น่ะเหมือนเป็นเงาด้านล่างอ่ะเห็นนะ
เก็บยากอ่ะ
เก็บหญ้าก่อน
เออทั้งเกมก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ไม่ความจริงแล้วมันมีเยอะกว่านี้เยอะมากเลยแต่เราไปไม่ถึง
อยากเจอไอ้พวกอะไรนะ
ไม่ความจริงแล้วมันมีเยอะกว่านี้อีกเยอะมากเลยแต่เราไปไม่ถึงนะ
ที่มันเข้าไปข้างในได้เหมือนปากหนอนอะ
โอ้โหนะเฮ้ยไบโอมใหม่ มาด้านล่าง
ไหน
โอมโพนะเฮ้ยไบโอมใหม่ มาด้านล่าง
อ๋อต้นแบบเนี้ยเหรอ
ตัดดิ
ขึ้นเฉพาะแค่ที่ป่าอเมซอน
โอเคตัดไม้นี้ดีกว่ามัน drop เฉพาะไม้จะได้ไม่ต้อง
โอเคตัดไม้นี้ดีกว่ามัน drop เฉพาะไม้จะได้ไม่ต้องเก็บไอ้นี่
เฮ้ยกระต่าย
ฆ่าเลยฆ่าเลย
กระต่าย
เราไม่มีอะไรกินกันแล้ว
แล้วมันก็หนีไปแล้ว
ฆ่าเลยฆ่าเลย
กด F ไม่ทัน
เราไม่มีอะไรกินกันแล้ว
กระต่ายจ้า ไหนกันหมดหนู
กระต่ายจ้า อยู่ไหนกันหมดหนูหิว
แล้วดันเลือกตัวผิดมาด้วยไม่กินอย่างอื่น
แล้วดันเลือกตัวผิดมาด้วยไม่คิดอย่างอื่น
กลางวันโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอาถือหอก
กลางวันโอ้ยไม่ไหวแล้ว
นั่นไงโผล่หัวมาแล้วฆ่ามันดิ
มาตายซะตายซะโอเค ไป
โอ้ อีก9
มาตายซะตายซะโอเค
อาหารเหลืออีก9
เช่นกันนะ
มา
แล้วว่าเราคงต้องตายแล้วก็จบ part พิเศษไว้แต่เพียงเท่านี้
เช่นกัน นะ
โอเคพี่กินดีกว่า
หืม
กิน
โอเคพี่กินดีกว่า
อะไรทำอะไร
เอาไปเอาไป
กิน
เอาไปสิ
ไหนเราไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เอาไปเอาไป
ก่อไฟ ก่อไฟ ก่อไฟก่อไฟ
เอาไปสิ
ก่อไฟ
นี่
ก่อ เอาเวนตาย โอเค เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นี่อันนี้ไปกิน เราจะสละชีพเพื่อคุณ
นี่อันนี้ไปกิน
คีฟ
เราจะสละชีพเพื่อคุณ
ให้ไปแล้วนะ
กิน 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 เพิ่มมา 15
อีฟ ให้ไปแล้วนะ
จบคลิป เราดันเลือกตัวผิดมา
เออ
เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมี
จบคลิปพอดี
เอาไปฝั่งนู้นงั้น
เราดันเลือกตัวผิดมาเฮ้ย
จะตายอยู่แล้วเนี่ยนะ
ทำไมฝั่งนู้นมี ออกไปฝั่งนู้นกัน
โอ้ยข้ามฟากไม่ได้
ผมต้องอ้อม
อุ้ยสีแดงขึ้นขอบจ้อลามขึ้นมาเยอะแล้วน่ะ
โอ เราต้องอ้อม
เรากำลังจะตาย
โดดน้ำตายเหอะ เออ
ก็เรากำลังจะตาย
เออ เออ ข้ามฟากจักรวาลกาแล็กซี่กันดีกว่า
โอเคภารกิจก่อนตายก็คือข้ามฟาก ภารกิจที่
โอเคภารกิจก่อนตายก็คือข้ามฟาก
ไม่รอดดอกหนีเร็วพอๆกับกระต่ายนะ
เป็นภารกิจที่
โอ๊ยโอ๊ยคืออะไรอะ
เงาผี ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยคืออะไรอ่ะ
นึกว่ามันจะมาแบบเป็นมิตร ไม่มิตรแล้ว
นึกว่ามันจะมาแบบเป็นมิตร
เออเฮือ เออเฮือ
ไม่มิตรแล้วอย่างนี้
อาหารเหนือศูนย์ เอื้อ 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 เฮ้ย เงาผี เอาหายไปแล้ว เฮ้ย เงาผีมังกรมันอะ เอา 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 เอามันงับหัวเราอะ
แล้วก่อน เหลือ4 3 2 1ข้าพเจ้าตายแล้ว
เฮ้ย ยึดของของ
แล้วก่อน เหลือ 4 3 2 1 ข้าพเจ้าตายแล้ว
ยึดของยึด แล้วเราโดนผีฆ่าเนี่ย ผีบ้าอะไรมากลางวันแสกๆ
เอาไปเลย
อ้าวแล้วยูเป็นผีเหรอนะ
ได้
โอ้ย เก็บของก่อน
ตายแล้ว
ปล้นทรัพย์สินให้หมด
ได้ เราตายแล้ว
เดี๋ยวจุดไฟดูดิมาจากไอ้นี่ปะ เอื้อ เอื้อ อะไรฆ่าผีได้มั้งวะ
แล้วหมี จากมันเลยอย่าไปยุ่งกับมัน
อยากฆ่ามันอ่ะ
ก็หนีห่างจากมันเลยอย่าไปยุ่งกับมัน
เราจุดไฟแล้วนะเจอ <laughs> ไฟสู้กับมันได้ป่ะน่ะ
อย่าฆ่าเลยเราไม่ไหว
ตาย บ๊ายบาย see you again ขอขอบคุณที่ใช้บริการ
ไม่ได้ไม่แม่อ๋อ
โอเคเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลหน่อยนะสำหรับเกม
AIS เออ แล้วยังไงต่อ
โอเคเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลหน่อยนะสำหรับเกมนี้
เรากลายเป็นผีเร่ร่อน
เบียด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 
ก็ต้องเจิมครั้งต่อไปแล้วแหละเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล
เลยเรากลายเป็นผี
ก็ต้องเจิมเพราะต่อไปแล้วแหละ
ผีน้อยใจดีเหรอเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล
เขาเรียกว่าผีอะไร เออ
VR Casper
แคสเปอร์
Casper ผู้ชายนะเราเป็นผู้หญิง
VR Casper Casper ผู้ชายนะเราเป็นผู้หญิง
ดูดิมียูนิคอร์นอยู่ในหัวอยู่บนหัวด้วย
เฮ้ยมันยังตามมาเลยเนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากตายไม่รอดเหมือนเดิม
เฮ้ยมันยังตามมาเลยเนี่ย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ